สวัสดีค่ะ ให้ไพ่เล่าเรื่องคุณนะคะ หลังจากดูคลิปนี้นะคะ เป็น random นะคะ ภายใน 7 วันมีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่มาให้คุณ 7 ใบค่ะ ถ้าเจอพลังงานดีกดรับกดไลค์กดแชร์ออกไปเป็นการเปิดดวงคุณนะคะ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ พลังงานไพ่ใบที่ 1ค่ะ ว้าวดีมากเลยค่ะ พลังงานไพ่6เหรียญนะคะ ท่านจะได้รับเงิน ใครรอเงินอยู่เงินไหลเข้ามาในมือ ไหลเข้ามาทุกทิศทางเลยค่ะ และยังเป็นสัญลักษณ์ตาชั่ง สัญลักษณ์แห่งการเดินเรื่องเอกสาร ใครเดินวีซ่าไปต่างประเทศผ่าน ใครรอข่าวดีรอการบรรจุงาน รอการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือรอการตัดสินอะไรเรื่องของทางกฎหมาย ท่านเป็นผู้ชนะ หรือรอความรักรักเก่า return ค่ะไพ่ใบนี้นะ ได้ข่าวดีอย่างแน่นอนค่ะ พลังงานไพ่ใบถัดไปค่ะ เป็นไพ่ที่ดีเรื่องงานอีกแล้วค่ะสามไม้เท้า มีงานเข้ามาหลายช่องทาง มีงานเข้ามาให้ท่านเลือกมีโอกาสเลือก ท่านมีโอกาสเลือกว่าท่านจะเลือกงานไหนมี choice เข้ามาเยอะ เพราะอะไรเพราะท่านมีความรู้ความสามารถ เพราะฉะนั้นโอกาสจึงเข้ามาหาท่านเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมท่านเป็นคนเก่งค่ะ Emperor ท่านมี power มีอำนาจมีความสามารถนะคะไม่ว่าจะทำอะไร มีคนศรัทธามีคนเชื่อถือ เมื่อเราได้รับความเชื่อถือ ความไว้วางใจสิ่งดีๆ จะเข้ามาหาคุณ เพราะคุณเป็นคนดีด้วย คุณอยู่ในศีลธรรมนะไพ่นักบุญนะคะไพ่หกเหรียญเป็นไพ่การทำบุญด้วยนะคะคุณชอบทำบุญ คุณชอบช่วยเหลือคนยากไร้ชอบช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาส สิ่งนี้หนุนดวงนะคะหนุนดวงให้คุณมั่งคั่ง ให้คุณมีชื่อเสียงให้คุณสำเร็จในเรื่องของการงาน ถ้าอยู่ในองค์กรคุณก็จะขึ้นตำแหน่งใหญ่ ๆ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวธุรกิจคุณก็จะขยับขยายเติบโตร่ำรวยมหาศาลได้นะคะ พลังงานไพ่ใบถัดไปค่ะเป็นพลังงานไพ่หกถ้วยค่ะ เป็นการที่เขาเรียกว่าเซ็นสัญญาได้ งานเก่ากลับเข้ามาลูกค้าเก่ากับคน ลูกค้าเก่าก็กลับเข้ามานะคะมาแบบจงรักภักดีกับท่านได้ ใครที่เปลี่ยนใจจะกลับมาหมดเลย คนรักก็เหมือนกันนะคะใครที่ขัดแย้งกัน ใครที่หยุดชะงักความสัมพันธ์ เขาจะกลับมาง้อขอความรักจากท่านนะอีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะ พลังงานอีกใบค่ะเป็นไพ่ราชินีค่ะ มั่งคั่งค่ะ ชื่อเสียงความสำเร็จความทะเยอทะยาน ความใฝ่ฝัน ความใฝ่สูง ความเขาเรียกว่า active ของท่านเนี่ยมีพลังมาก ใครก็ตามนะคะที่ยังมีความรู้สึกว่าเรามีพลังสิ่งดีๆอ่ะพลังชีพมันจะเข้ามาเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่คนเราเหนื่อยล้านะอาจารย์แนะนำให้เบรกให้พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วลุกขึ้นมาสู้ใหม่ทำตัวเองให้แบบแจ่มใสยิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจอใครก็ยิ้ม พยายามต้องเปิดหน้าตัวเองให้ผ่องใส ให้มีสง่าราศีสิ่งดีๆจะเข้ามา แต่ถ้าเมื่อไหร่เราหม่นหมอง เราเศร้า ทุกอย่างรอบข้างเราพลังชี่ค่ะ มันจะ drop ลงจริงๆ เพราะฉะนั้นท่านต้องเป็นไพ่ใบนี้ พลังงานธาตุไฟค่ะ ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ราชินีไม้ นี่ก็ธาตุไฟเห็นไหมฮะ Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ ใบนี้สื่อถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศดี หรือท่านมีคู่ต่างชาติก็ได้นะ คู่ท่านดีเหมาะสมกันด้วย และเขาอุปถัมภ์ท่านเห็นไหมเปย์เงินกับท่านให้เงินท่านให้ความช่วยเหลือ คิดถึงกันก็จะเดินทางมาหากัน เขาเลือกท่านแล้วนะ ไพ่หกถ้วยเห็นไหมเขาเลือกท่านแล้วค่ะ และใบสุดท้าย เด็กถือถ้วยค่ะ ความรัก เขามอบให้ท่าน ท่านเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาแล้วนะคะ อะไรก็ตามที่ผ่านมา อาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้าง ความลังเลบ้าง แต่เขาได้ตัดสินใจแล้วค่ะ เขาไม่ลังเลอีกต่อไป เพราะใบสุดท้ายเขาเลือกคุณนั่นเองนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้ย่อมเป็นดวงของคุณนะ ถ้าคุณคิดว่าใช่ คุณกดน้อมรับ และก็กดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ เป็นการเปิดดวงคุณเป็นสะพานบุญ หนุนดวงให้คุณยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จทุกด้านค่ะ จงประสบความสำเร็จสำหรับท่านที่เห็นคลิปนี้ ขอให้เรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นจริงค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ